ฮัลโหลทุกคนวันนี้ฮิมจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ อ่ะ เดี๋ยวก่อนสังเกตเห็นอะไรปะนั่นแหละ ผมคือแห้งเสียช็อตไม่ไหว แล้วพิมก็ไปเจอตัวนี้มาแชมพูมะกรูดผสมตะไคร้ของ Natural Essences ความรู้สึกแรกที่ใช้นะบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยหอมมะกรูดมาก ทุกคนคือแบบสดชื่นนะไม่บอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะว่าผมพิมเนี่ยนอกจากทำสีมาเยอะแล้ว มันทำให้ผมร่วงแล้วขาดหลุดลุ่ยง่ายมาก จนได้ตัวนี้แหละมาช่วยทุกคนทำให้ผมพิมเนี่ยกลับมาเงางามนุ่มสวยเหมือนเดิมได้เด๊ะๆเลย นี่ขนาดเพิ่งล้างนะทุกคนดูผมดิ คือแบบเงางามมาก อันนี้ก็คือเป่าผมแล้วก็แห้งแล้วนะดูดิ จะบอกว่าใช้ไปสักพักคือลดผมร่วงได้ดีมาก อันนี้ใช้ต่อเนื่องมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะทุกคน เดี๋ยวพิมเนี่ยจะลองใช้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มาอัปเดตผลให้ทุกคนรู้อีกนะ พิกัดมีวางจำหน่ายที่ร้าน ซี เจ Supermarket